ดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Seikenhei Mark ค่ะที่ยังอยู่ในงาน Bus and Truck วันที่สองนะคะที่งานเมืองทองธานีค่ะวันนี้นะคะขออนุญาตมาเจาะลึกรายละเอียดสินค้าของเรานะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะมาเริ่มต้นชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากตัวแรกนะคะเป็นบังโคลนสายพานนะคะเสริมผ้าใบนะคะเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะว่าสินค้าเราเป็นยังไงนะคะเหนียวแน่นทนทานยังไงนะคะ จากตัวนี้นะคะหน้ากว้างของเรานะคะสามารถทำได้ตั้งแต่ไซส์แปดสิบเซนเก้าสิบเซนหนึ่งเมตรเลยนะคะ customize size ก็ได้ค่ะความยาวนะคะเราจะมีตั้งแต่ไซส์หนึ่งเมตรนะคะเมตรยี่สิบค่ะเมตรหกห้าสิบนะคะยาวจนถึงสองเมตรหกสิบจนถึงสามเมตรยี่สิบก็ไม่มีปัญหานะคะและถัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวยางบังโคลนเสริมผ้ายีนนะคะอันนี้เป็นยางบังโคลนเสริมผ้ายีนของเรานะคะที่เมื่อวานเคยบอกไปแล้วนะคะวันนี้เรามาดู product ใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูเนื้องานนะคะว่าเนื้องานของเราดีขนาดไหนนะคะดูใกล้ๆเลยค่ะรับรองตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนมาดูงานใกล้ๆดูขอบนะคะเหนียวแน่นทนทานแน่เลยนะคะ แล้วก็ดูการสีสกรีนของเรานะคะจะงอจะยังไงก็ไม่มีปัญหาค่ะ โอ้งอให้นะคะ พับไปเลยนะคะตัวนี้นะคะ สียังไม่แตกเลยนะคะบางคนก็ยังไม่ฉีกขาดค่ะ flexible มากเลยนะคะ สะบัดยังไงก็ flexible นะคะ ถัดมานะคะเป็นยางบังโคลนที่ขายดีที่สุดในโรงงานของเรานะคะก็จะมีสองประเภทนะคะตัวนี้จะเป็นบังโคลนแบบเอ่อตัวเรียบนะคะ ตัวเรียบหมายความว่ายังไงตัวเรียบหมายความว่าตัวอักษรจะเรียบไปกับติดกับสินค้าชิ้นงานเลยนะคะส่วนอีกชิ้นงานหนึ่งจะเป็นงานบังโคลนแบบตัวนูนนะคะตัวนี้ สินค้าตัวชื่อโลโก้สินค้าของลูกค้าจะนูนขึ้นมานะคะ ดูได้เลยนะคะสีของเราจะมีสีแบบไหนบ้างนะคะ เราจะมีสีทั้งหมด ลูกค้าอยากทำกี่สีก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงสีเหลืองนะคะหรือแม้กระทั่งสีน้ำเงินได้ทุกสีเลยค่ะ ดูนะคะตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้เป็นพื้นสีน้ำเงินนะคะ ดูค่ะเป็นการพ่นแบบตัวแมชนะคะสีจะไม่ ไม่สะท้อนมากนะคะดูการ texture ของสีการทำสีของเรานะคะ ค่ะและตัวนี้นะคะเรายังมี Product ก็คือสามารถมีร่องหลังนะคะตัวนี้เราสามารถเสริม option เสริมในการนั่งร่องหลังนะคะสำหรับเป็นการ anti spray ไม่ให้น้ำกระเด็นออกมาได้นะคะระหว่างขับรถนะคะนอกจากนี้ก็ยังกันหินไม่ให้กระเด็นไปทางรถข้างๆได้อีกนะคะลูกค้าสามารถเลือก option ได้เลยว่าจะทำเป็นแบบเอ่อไม่มีร่องเป็นตัวนี้นะคะหรือมีร่องหลังแบบตัวนี้นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะเรายังมี option เสริมนะคะอย่างเช่นการ Add สินค้า add โลโก้นะคะ อย่างเช่นไปขนส่งก็สามารถ add โลโก้เป็นพวกรถบรรทุกไปได้นะคะ อย่างนี้เป็นตัวอย่างของลูกค้าที่สั่งงานสั่งทำเรานะคะ เป็นรูปสินค้ารถแบบนี้นะคะ ก็สามารถ add ได้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าท่านไหนยังไม่มีโลโก้ แค่ขอแค่ส่งชื่อนะคะ ส่งรูปแบบไอเดียมาหรือเบอร์โทรนะคะ เราก็สามารถออกแบบได้ฟรีนะคะ ไม่คิดค่าบล็อกค่ะ แล้วก็จะส่งฟรีในเขตกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะ การจัดส่งของเรารวดเร็วมากเลยค่ะ ขั้นต่ำในการสั่งทำมีไม่ต้องเยอะค่ะ เราสามารถทำได้นะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอจบการ present สินค้าเราเท่านี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามยังไงก็สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ Seikenhei ค่ะ S E I K E N H E I นะคะ แล้วก็สามารถโทรสอบถามเราได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ห้า ถึง หก นะคะ เซลล์ของเราพร้อมจะรับโทรศัพท์ของทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ